จะให้ดูว่า ตอนนี้ผมกำลังจะไลฟ์สดทุกคน บน TikTok ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าผมทำงานคนเดียวนะ ผมก็จะงงมากเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังว่า มัน ต้องทำอะไรกันบ้างนะ อย่างเช่นตรงนี้ อันนี้คือ สินค้าที่เราเตรียม แล้วเวลาใน TikTok อะจริงๆแล้วอะเราอะ คือ ถ้าเราตอนนี้ผมไลฟ์สดผ่าน TikTok Live Studio ทุกคนเห็นไหม เนี่ยนะ TikTok Live Studio นะมันอยู่บนคอมพิวเตอร์นะ ความยากของมันความซับซ้อนที่ผมมีก็คือ เป็นเรื่องของตัวนี้ คือเราจะใช้ตัวกล้อง กล้องเป็นกล้องเว็บแคมใช่ไหม เออ แล้วเอามาแบบ ลิงก์กับ TikTok Live Studio เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันไม่มี มันไม่มีเขาเรียกอะไรมันไม่มีกล้องเว็บแคมติดมาด้วย ผมก็เลยต้องใช้อันนั้นนะ อ่ะผมก็มา setup เสร็จปุ๊บเอากล้องเข้า ตั้งค่าเอฟเฟกต์ เครื่องมือใน scene โอเค ก็คือต้องมา add พวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ TikTok ของประเทศไทยอ่ะ แอดมินเขาก็จะ เห็นไหม ตั้งนี้เลยผมก็เมื่อยนะ คือแอดมินเขาก็จะให้ตัวเนี้ย มาส่งมาเป็น แบนเนอร์ เออแล้วเราก็เอาแบนเนอร์มาอัพลงตรงนี้ ซึ่ง ก็จะมีทั้งคูปองส่งฟรีคูปองหรือว่าตัว header ที่เป็นข้างบนสุดอ่ะ อ่าเนี้ย แล้วความซับซ้อนของผมก็คือ <laughs> ผมใช้ green screen ทุกคนคือข้างหลังนะ มันเป็นภาพ green screen ที่เราเลือกได้ เออ ว่าเราจะเอาฉากแบบ ข้างหลังเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีตรงคำว่าพื้นหลัง ตรงนี้ผมใช้ ใช้กล้องตัวนี้นะ ปุ๊บแล้วก็มาถึงตรงนี้ เขาจะมาหาภาพพื้นหลัง ซึ่งพื้นหลังมีให้เลือกเยอะมากเลยของ TikTok อะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหน แต่ว่าของผมอะ เมื่อกี้ผมเลือกไปอันนั้นอันนี้ เสร็จปุ๊บผมก็จะมาใช้ chroma key ที่เป็นสีเขียว ผ้าข้างหลังข้างหลังผมก็จะมี green screen เสร็จปุ๊บก็กดนำมาใช้ นำไปใช้นะ มันจะขึ้นแบบนี้โอเคได้แล้ว นั่นแหละก็จะมาเห็น ทีนี้ตอนเวลาปักตะกร้าสินค้า TikTok Live Studio ไม่สามารถมีได้เราต้องเข้ามา ใช้เขาเรียกว่า TikTok Shop Streamer Desktop ซึ่ง search เข้าไปใน Google เนี่ย แล้วเราก็จะเข้ามาอยู่ในบัญชีของเราที่เป็น บัญชี TikTok เดียวกัน เสร็จปุ๊บเราก็มาหาชุดสินค้าอะไรแล้วเราก็ add เพิ่มสินค้าไป มันก็จะไปเอาตัว สินค้าที่เรามีอยู่ในในนั้น ใน TikTok ของเราอะมาแล้วเรากดส่งมันก็จะคือการเพิ่ม เพิ่มสินค้าเข้าไปแล้ว เรียบร้อยทีนี้ กลับมาที่หน้าจอนี้ อืม จะเห็นว่า ของผมเนี่ย ออกไปไหนละ เห็นใช่ไหม คือนั่นแหละมันค่อนข้างจะแบบ ซับซ้อนมากแล้วก็ไมค์อ่ะ ของผมเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะทุกคน เออใช่ผมเอาไมค์เนี่ย ไมค์มีไมค์คอนเดนเซอร์แล้วก็ sound card ด้วย sound card ก็มีอยู่ตรงนู้นครับ มือเอื้อมไม่ถึงอยู่นี้ เอาไว้สำหรับแบบกดแล้วแบบมันมีเสียงแบบได้แต่ว่า เสียงตบมือเสียงอะไรเงี้ย เอาไว้ร้องเพลงเอาไว้อะไรเนี่ย ซึ่งบางทีไมค์มันก็ออกบางทีไมค์มันก็ไม่ออกนะ ก็เลยแบบนั่นแหละ ก็จะมารีวิวให้ดูว่ามันแบบ คือ ถ้าจะทำไลฟ์คนเดียวมันเหมือนเราต้องเป็นแอดมินตัวเองอะซึ่งมันค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ ไม่ไม่ยากเหมือนกันนะก็คือยากอะ ระดับหนึ่งอะคือต้องมีความรู้หรือไม่ก็ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยก็งงเป็นไก่ตาแตกบางทีแบบ เสียงเข้าบางที sound card เสียงไม่ดังไมค์ไม่ออก หรืออะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างจะแบบละเอียดมากเลย ก็ วันนี้ผมยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะ แต่ว่าคือ setup อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ใช้นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องเริ่มไลฟ์แล้วผมก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมไลฟ์แล้วแบบเป็น TikTok Live Studio อ่ะ เออผมปกติไม่ได้ซับซ้อนขนาดนี้แค่กด iPad แล้วก็ไลฟ์ได้เลย แต่พอดีว่ามันมี แบนเนอร์มันมีหัว ที่ TikTok เขาเอามาให้ด้วยว่าเราอยู่ในแคมเปญไหนอะไรเงี้ย อันนี้คือ ชี้เป้าโปรแรงประจำเดือน สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทคโนโซนของ TikTok Shop ก็ประมาณนี้แหละ ผมว่าก็ ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากเลย ลองไลฟ์กันดูครับทุกคน อันนี้ก็จะอย่างที่บอกว่าใช้คอมพิวเตอร์นะทุกคน ใส่ระโยงระยางมาก มีทั้งไมค์คอนเดนเซอร์ มีทั้ง แป้นหมุน แท่นหมุนสินค้า หูฟัง มีเยอะมากเลย iPad ก็ต้องเอาไว้ เดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่า ขายอธิบายรีวิวสินค้าตัวหนึ่ง ซึ่งมันน่าสนใจมากก็คือตัวที่เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไมค์ไอ้หูฟังอัจฉริยะแปลภาษา สามารถแปลภาษา ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าภาษา เพราะฉะนั้นนะมันเหมือนกับว่าเราอะ คือไม่ต้องห่วงเรื่องการที่ เวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศอะ มันจะง่ายมาก เพราะว่าเรามีไมค์ เรามีหูฟัง เราเสียบหูฟังโหลดแอปพลิเคชันมานี่เป็นสี สีดำมองไม่เห็นอ่ะสิ เนี่ยของ Lenovo นะทุกคน เออ คือประมาณแค่ราคาไม่คือไม่กี่ร้อยเองอะสามารถแปลภาษาได้ถึงร้อยสามสิบหกภาษา ไปไหนทั่วโลกนี่คือสบายแล้ว เพราะว่า เราไม่ต้องรอไกด์แล้ว เพราะว่ามันแปล real time เลย เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ อย่างเช่นนะ โอเค อ่า สมมุติเราจะเริ่มใช้งานใช่ไหมปกติมันใส่หูฟังก็ได้ แต่พอดีผมไม่ได้ใส่แต่ผมโชว์ให้ดูว่า มันจะต้องไปโหลดแอปพลิเคชันมาชื่อแอปพลิเคชันตัวเนี้ยเขาจะมีแบบ คิว อาร์ code มาให้ว่าเราโหลด พอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็สามารถที่จะตั้งค่าแล้วก็แปลภาษาได้เลยไปไหนแล้วเนี่ยเอากล่องหายเว้ยโอเคกล่องนี้ครับ เนี่ยกล่องเป็นอย่างเงี้ย ตัวนี้คือโมเดลของ Lenovo ที เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า Pro นะทุกคน ราคาดีมากเนี่ยมันจะมี คิว อาร์ code ให้อย่างเงี้ยพอโหลดแอปพลิเคชันเสร็จปุ๊บเราก็มาใช้แบบนี้เลย กดเปิดลำโพงหรือคุยอิสระก็ได้ ซึ่งอันนี้อย่างสมมุติผมเป็นคนไทยใช่ไหมผมจะถาม สมมติผมไปคุยเออผมอยู่ที่เกาเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ว่าเราคือจะ จะถามว่าคุยกับคนเกาหลีว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็คุยได้เลยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราส่ง
영화 보러 갈 수 있을까요? 아니면 저녁
ก็ตอนนี้ก็ไลฟ์เสร็จแล้วนะทุกคน ใช้เวลาไปทั้งหมด สองชั่วโมง ห้า นาทีครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วสำหรับทุกอย่างที่ได้ทำมาในไลฟ์นี้ perfect ที่สุดแล้ว ครั้งนี้ครั้งที่ครั้งที่หนึ่งครั้งแรกที่ใช้ TikTok Live Studio ในคอมพิวเตอร์ผ่านไปด้วยดีนะครับทุกคน ก็ขอบคุณมากเลยที่ตัวเองทำได้ แล้วเราจะต้องทำได้ดีขึ้นกว่านี้ครับ ครับทุกคนการไลฟ์สดเวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาที คือผมรู้สึกว่าตื่นเต้นกับการ setup ครั้งนี้มาก เพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทางเทคนิค ซึ่งแบบอย่างเรื่องการขึ้นไปไลฟ์แล้ว ปักตะกร้าไม่ได้เพราะว่า TikTok Live Studio อ่ะที่ใช้ในคอมพิวเตอร์มันไม่มีการปักตะกร้านะทุกคน ทุกคนต้องเข้าไปที่ TikTok Live เรียกว่า TikTok อะไรเนี่ย TikTok Shop Streamer Desktop อะทุกคน ถึงจะไปปักตะกร้าบนนั้นได้ ซึ่งผมก็ไม่เคยเลยทุกคนแบบว่าโอ้โหแต่วันนี้ก็ผ่านมาได้แล้วล่ะ โอเคสองชั่วโมงก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำอีก ก็ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน วันนี้ก็จะมารายงานแค่นี้ว่าทำคนเดียวเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ จริงๆ ถ้า แต่ถ้าเราทำได้เราก็จะอิสระมาก เพราะมันเป็นการหาเงินในอากาศ และทำได้ทุกที่ทั่วโลกทุกคน เป็นกำลังใจให้นักไลฟ์หน้าใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ